แม่หนูหนาวช่วยหนูที
นี่คือเสียงร้องของน้องพีที่ไปเข้าฝันให้คุณแม่ขุดร่างขึ้นมาจากป่าช้า และก็พบว่าศพของน้องพีไม่เน่าไม่เปื่อย เมื่อปีที่แล้วค่ะ เลขผีบอกได้เดินทางมาที่ศาลาแห่งนี้ในวัดหนองกระโดนจังหวัดนครปฐม และวันนี้เรากลับมาที่ศาลาน้องพีอีกครั้ง เพราะว่าปีที่แล้วน้องพีให้เราเข้าตรงๆถึง3งวด วันนี้วันพิเศษค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขอโชคลาภไปฝากแฟนๆกันอีกครั้งค่ะ และเหมือนเดิมวันนี้เราจะมาช่วยกันทำความสะอาดที่ศาลาน้องพีกันก่อน วันนี้พิเศษมากๆ เหมือนใจเราตรงกัน พอน้องพีรู้ว่าพวกเราจะมาค่ะ น้องพีก็มาเข้าฝันบอกว่าอยากให้เปิดฝาโลงแล้วทาแป้งให้หน่อย วันนี้เราเอาขนมแล้วก็น้ำแดงนะคะ แล้วก็นมมาฝากน้องพีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ และในวันนี้ค่ะคือวันพิเศษ เพราะว่าวันที่เรามาถ่ายทำที่นี่คือวันที่ 7 มกราคม วันเกิดน้องพีพอดี เดี๋ยวเราจะมาร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้น้องพีกันค่ะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you ของขวัญวันเกิดน้องพีค่ะ หย่อนลงไปเลยเป้า เลข CMC เลขแรกค่ะ เลข CMC เลขที่2ค่ะ ตอนนี้หมาหอนหนักมากเลยค่ะ คิดว่าทุกคนคงได้ยิน น้องพีเขาอยู่ตรงนี้แหละ ใครเห็นเป็นเลขอะไรในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ขอให้โชคดีนะคะ แล้วเหมือนเดิมใครมีสถานที่แห่งไหนที่อยากจะให้เราไปขอโชคขอลาภให้ สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ ใครอยากมาหาน้องพีมาได้ที่วัดหนองกระโดนจังหวัดนครปฐมนะคะ เลขผีบอก EP ที่ 25 นี้สนับสนุนโดย Lottery Plus ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีวันเด็กค่ะ